สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็นำชาติในสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยมีการบอยคอตมีการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียแล้วก็หนึ่งในนั้นที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางด้านยุโรปนั้นกระทำก็คือในการยึดทรัพย์บรรดาผู้ที่มีอิทธิพลหรือว่าบรรดามหาเศรษฐีรวมถึงนักธุรกิจของรัสเซียที่ไปทำมาค้าขายไปลงทุนอยู่ในต่างแดนนั้นนะครับก็มีการยึดทรัพย์เอาไว้ทั้งหมดแล้วก็มีข่าวกันว่าทางด้านสหรัฐนั้นจะมีการนำส่งทรัพย์สินเหล่านั้นให้กับทางการยูเครนเพื่อที่จะนำไปบูรณะฟื้นฟูหลังจากที่สงครามนั้นสงบลงนะครับ เรื่องนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นทางด้านวยาเลสลาฟโวโลดินประธานสภาดูมาของรัสเซียก็ออกมาเสนอให้รัสเซียนั้นยึดทรัพย์ของต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาติตะวันตกเพื่อเป็นการตอบโต้พฤติกรรมที่เขามองว่าเป็นการขโมยทรัพย์สินเงินทองของทางด้านบรรดาเศรษฐีและก็นักธุรกิจของรัสเซีย ข้อเสนอของเซสลาฟโวโลดินนั้นเนี่ยก็บอกว่าทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐเสนอให้มีการโอนเงินที่ถูกยึดไว้ของบรรดามหาเศรษฐีรัสเซียนั้นไปให้กับยูเครนดังนั้นเนี่ยครับ มูลค่าเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิลล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมที่พักไม่ว่าจะเป็นเรือยอชต์ล้วนแล้วเป็นทรัพย์สินของบรรดามหาเศรษฐีชาวรัสเซียเหล่านั้นซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนกระทำที่จะทำให้ รัสเซียนั้นเนี่ยครับ ตัดสินใจได้ว่าจะไปเปิดปฏิบัติการทางทหารกับทางด้านยูเครนหรือไม่อย่างไรแต่ชาติตะวันตกนั้นกลับขโมยเงินของบุคคลเหล่านั้นไปอย่างง่ายๆดังนั้นเนี่ยรัสเซียจะต้องมีการตอบโต้ในมาตรการเดียวกันนี้กับบรรดานักธุรกิจและก็นักลงทุนที่มาดำเนินการลงทุนทำธุรกิจอยู่ในรัสเซียเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเพื่อที่จะเอาเงินเหล่านั้นมาพัฒนาประเทศรัสเซียเพื่อที่จะคืนเงินเหล่านั้นไปชดใช้ให้กับบรรดามหาเศรษฐีนี่คือแนวคิดของทางด้าน ยาเซสลาฟโวโลดินนะครับประธานสภาดูมาของรัสเซียในขณะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยก็ออกมาเตือนหลายครั้งนะครับว่ารัสเซียนั้นจะตอบโต้มาตรการต่างๆไปยังทางด้านตะวันตกนะครับเช่นเดียวกับที่ตะวันตกนั้นทำกับรัสเซียแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยปูตินก็เคยออกมาบอกเช่นเดียวกันว่ารัสเซียนั้นจะไม่มีการดำเนินการยึดทรัพย์สินของบรรดานักธุรกิจหรือว่า บรรดานักลงทุนที่ไปลงทุนอยู่ในรัสเซียจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนั้นอย่างเช่นที่ชาติตะวันตกนั้นทำกับรัสเซียนะครับแต่ว่าเวลานี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อหลังจากที่ทางด้านวยาเซสลาฟโวโลดินนั้นได้มีการเสนอให้ทางด้านรัสเซียนั้นดำเนินการในการยึดทรัพย์เหล่านั้นก็ต้องรอดูนะครับว่านี่จะเป็นการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันระหว่างทางด้านรัสเซียกับชาติตะวันตกหรือไม่ครับ